สวัสดีครับกลับมาแล้วกับ Bacon JameCo Channel นะครับผมซึ่งวันนี้เจมจะมาเล่นทางด้านของ Enzo skin ใหม่นะครับผมซึ่งเป็น skin พ่วง กับการกลับมาของไฮยาเตะ skin Galaxy นะผมนี่อยู่ข้างบนนี้ ก็เปิดไปทั้งหมด 9 ช่องนะครับผมก็จะได้การันตี skin Enzo นะครับผมแล้วก็ <coughs> ถ้าอยากได้อีกเราก็เปิดเพื่อหาทางด้านของ ไฮยาเตะ skin Galaxy มันจะมีข้างบนหูข้างบนสุดเลยป่ะคุณจะได้รับรางวัลพิเศษเมื่อเปิดอีก 10 อันก็คือ ถ้าเปิดครบหมดเลยอ่ะมันจะได้ skin ของไฮยาเตะอีกตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าเราดวงดีเราก็จะได้เลยนะอยู่ที่ว่าเราจะได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง อันนี้เจมกดไปแล้วนะเอาแค่การันตีเพราะว่าเจมมีไฮยาเตะนะครับผมเดี๋ยวเจมก็จะมาแนะนำ rune และพลังแฝง Enzo คร่าวๆนะครับผมมาทางด้านของ item เลย Enzo เจมจะเล่นเป็นสาย carry นะเจมมองว่า Enzo เนี่ยถ้ามันไหลได้อะมันจะตีไวมากๆเลย การที่มันตีไวเนี่ยเจมมองว่าสาย carry เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดละ นั่นคือ item ก็จะเป็นธนูผมมาถึงจะออกเป็นของป่าเล็ก แล้วก็ขึ้นรองเท้า แล้วกลับมาออกของป่าเวล2ครับผมแล้วก็ออกรองเท้าเป็นไม่รองเท้ากาเลซีก็รองเท้าตีไวนะที่เจมแนะนำ แล้วพอได้รองเท้าเสร็จแล้วกลับมาออกธนูใหญ่เลยสำหรับถ้าเราจะเล่นสายธนูเจมแนะนำให้ออกเป็นธนูใหญ่เลยนะมันจะทำให้เราฟาร์มไวขึ้นมากๆเลยเพราะ passive ของมันนะถ้าเราตียิ่งตีไวเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งติด stack ลดเลือดมากเท่านั้นนะผม พอเราได้ธนูใหญ่เสร็จแล้วก็มาออกทางด้านของโบเคนโอมิอาร์มและก็คิพอเราได้ Enzo เป็นตัวที่ใช้ skill ค่อนข้างที่จะบ่อยนะเจมก็จะแนะนำเป็นทางด้านของโอมิอาร์มเหมือนเป็นการตีเบิ้ลนะผมแล้วก็คิแล้วก็เกาะเกิดก็ประมาณนี้ครับผมส่วน rune ก็อย่างที่เจมบอกไปว่าจะเล่นสาย carry ก็จะเป็นเลดสปิริตดากอนเลยส่วนพลังแฝงให้เป็น3แดง2ฟ้านะผมหรือว่าไม่ก็3แดง2เหลืองเลยเล่นเป็นแรง5ไปเลยก็ได้อันแรกของสีแดงก็จะเป็นทางด้านของถ้าไม่เอาเพิ่ม damage ไปก็ให้เอาเป็นทางด้านของถ้าฆ่าหรือว่าช่วยเหลือเนี่ยจะเด้งเลือด เพราะ Enzo เนี่ยมันเป็นตัวที่ถ้าช่วยเหลือแล้วอ่ะมันจะวิ่งไวมันจะทำให้เราได้เลือด แล้วก็วิ่งไปซัดต่อได้อันที่2ก็จะเป็นทางด้านเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาโจมตีเวทนะครับผมส่วนอันที่3ก็จะเป็นทางด้านของตี10ที Enzo เนี่ยเป็นตัวที่ตีใกล้ก็ได้ตีไกลก็ได้แต่ว่ามัน เอาดาบ10ทีไปมันตีแค่5ตีมันนับเป็นตัวตีใกล้นะมันก็เลยดีมากๆเลยสำหรับ Enzo จะได้คืนเลือดแล้วก็เจาะเกราะอีก15 เปอร์ส่วนพลังแฝงรองก็จะเป็นทางด้านของโอฟกับ Gunslinger ไม่ก็ Recover Plus กับ Gunslinger ถ้าอยากใส่แรงก็ใส่2เหลืองครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ rune พลังแฝงและ item สำหรับใครที่ยังหาร้านเติมเกมไม่ได้นี่ผมเจมแนะนำเลยเว็บเติมเกมนี่เลย
จะเติมเกมทั้งทีต้องเติมผ่านเติมเกม .com เติมแค่ 90 บาท รับโบนัสไปเลย 20%มั่นใจได้ คุ้มกว่าเติมปกติ ง่ายๆ แค่ 4 ขั้นตอน เท่านี้ก็รับคูปอง พร้อมโบนัสพิเศษไปซื้อ skin ที่อยากได้กันเลย ช่องทางเติมเกมคุ้มที่สุด ง่ายสบายได้โบนัส ต้องเติมเกม .com เท่านั้น
Prepare to engage.
เจอหลวงปู่เจมแน่แค่นั้นนะเฮ้ย ลุยแค่นั้น
I have read all the books in the pavilion.
อ้า ว ยังเล่นได้อีกเหรออีกไอ้ซีนี่
There is no escape.
นี่ Enzo มันดีอย่างนี้มันฟาร์ม2 1นี้ได้
I feel the crane.
โอ้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เทลเสียฟิกอะ
โอเค โอ้โหมันพาลิงฟาร์มด้วยยัดลูกแขน
มึงได้รับอาคนเดียว
โอ้ย
Ascend. That one is off the record. I cannot lend it to you.
แต่เชิงช่ำซะด้วยนะพาสซีฟสกิล
เออ
เฮ้ยซัน
An enemy has been
เย้
จริงๆไม่ต้องฟิตก็ได้นะโดนตันโคตรนานเลย
defeated. An ally has been defeated.
สว ย
กูไม่เห็นมันเล่นเลย
No escape.
หิวอ่ะ
The sparrow graces the pavilion with its presence.
หิวทีละ
ตีเลยตีเลยตีเลย
หาแม่
Dragon and Slayer
เข้าบูต่อได้มัน
appeared. Keep an eye on the enemy. Slayer has been defeated.
Shrilling in delight.
Dragon has been defeated.
ตีเลยซัน น่าทัน
Talon strike! You don't stand a chance! Execute! Light as a cloud!
ถอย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 
โอ้หนูจะเอาให้มันเสียชุด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลิงมันกลับมาแล้วอะ นี่ ตัดงัด
An ally has been defeated.
Chance!
มันเสียบูแล้ว
You have defeated an enemy.
ลิงยังอยู่บนเลยนี่หว่านึกว่าลิงมันกลับมาแล้วมันหายไปเป็นปีเลยแล้วรอ
มันเข้า
Enemy ultimate.
เลี้ยวเอาบูไปแจกลิง โอ้เหี้ย
เอ้า มึงไม่ได้บูเหรอ
ไม่
I have read all the books in the pavilion.
กูตัด บูเราตัดบูมันมาแล้วเราเลี้ยวก็เอาบูเราแล้วก็ไปบวกบนตายเสียให้ลิงแล้วลิง3 คิวกูเหลือเชื่อเลย ข้างบนกูโยนกันไม่หยุดสวย
Execute.
ซับมันก็อยู่นี่นะทำไมข้างบนบวกไม่ไหววะเรารอเลี้ยวกับไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะ
You don't stand a chance.
เราเลี้ยวกับเวเลส สู้โอเมนโอเมนไอ้เหี้ย
ไม่จัดเนี่ย
Light as a cloud.
ออกแหวนแม่งเลย
That one is off the record. I cannot lend it to you.
Enemy onslaught.
Talon strike!
ซันถอย5
An ally has been defeated.
รอดมาได้ไงเนี่ยปาฏิหาริย์
You don't stand a chance.
อ้าวรอดเหรอ
Light as a cloud.
อืม รอดแบบงง
Execute.
เบอร์เราตาย แลดเล่นดีจัด
The sparrow graces the pavilion with his presence. You don't stand a chance.
An enemy has been defeated.
No escape.
โอ้โหลิง 4-0 เฮีย
Light as a cloud.
ไม่ค่อยดีอุ้ยแต่ลิงออกของแบบไอ้นี่เลย ไม่ค่อยขี้แต่แรงตอนเนี้ยลิง
ๆเข้าป้อมหมด ข้างล่างข้างล่าง
We keep many books.
ไปอยู่
Are you looking for something specific?
ดักคนอื่น เลย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวป้อมบน กูระวังตัวเดียวเลยแรดอะแรดเล่นดีจัด
เออเอามันมาลึกๆดิ เพื่อน
I have read all the execute.
เออว้าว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 
Enemy bloodbath.
โอ้ข้างบนเสียป้อมคืนต้องเล่นละข้างล่างต้องเล่นวะมีคีปะ
I feel the crave.
เล่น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 เอาไม่ดิตัน
You don't stand a chance.
You have defeated an enemy.
แล้วทำไมป้อมตีกูวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้
An
เพื่อนอยู่ในป้อม
เฉย
ally has been defeated.
เยอะแยะไม่ตีตีกูเฉย
Your tower has been destroyed.
คลิปกลางคลิปกลางคลิปกลางมันน่าจะเอาดาร์กมังกรอยู่ โอ้ตอนนี้กูต้องออกอะไรวะเนี่ยคอนเคปดีเปล่าวะ
That one is off the record. I cannot lend it to you.
อืม เชี่ยนะอยากได้ร่างแม่งไม่ได้
ออกมากันไอ้นี่หน่อยวะลิงวะโอ้ลิง5-0ที่เวเลสกูแจกมัน3รอเดียวอีก2นะ
Listen,
ก็รู้ว่า มันซ้อมบนนะแต่พวกเราก็ยัง
you hear the cranes spreading
ระวังแรด
Your tower has been destroyed.
มันไม่มีเกิด
There is no
An enemy has been defeated.
เฮ้ยลิงลิงลิง ลิงลิง
Your team has destroyed a tower.
ไม่กล้าเข้าเลยอะ
The sparrow graces the pavilion with its presence. You don't stand a chance.
An enemy has been defeated.
อีเก็บอีโง่
โอ้โหลิงรวยชิบหายนี่ไงกูยังฟาร์มไม่หยุดเลยเนี่ย
Execute. That one is off the record. I cannot lend it to you.
Enemy dominating.
ไม่เก็บคนปะ
Ultimate.
โอ้ยเวเลสแจกลิงไป4ตัวละ
Ascend.
อยู่พุ่มหน้าสันๆพุ่มเลยพุ่มบูอะ
Your tower has been destroyed.
โอ้
Books. Are you looking for something specific? You don't stand a chance. Light as a cloud.
Onslaught.
ไม่มีแหวนนะ
Enemy legendary.
โอ้ย แล้วมึงดูมันออกของดิเฮียเวเลส
Your tower has been destroyed.
แม่งออกมูลาตอบบ้าปะเนี่ยไอ้ซันใจเย็น มีลิงนะ
เออ
เฮ้ยสวยสวยซันมีงัดปะเอาดิ
เออเออ
ซันตัวอะไรก็ได้
เออแล้วเกา
Bloodbath.
เที่ยว เมน
Who said scholars are weak?
เฮียอะไรเนี่ยเวเลสโอ้โหปั๊มชิวเลยเฮียลิง 7-0เฮีย แพ้ก็แพ้เพราะแม่งนี่แหละ
เออ
กูต้องออกแทงวะ
Ascend.
ลิงไม่อยู่ตรงนี้อะไม่มีลิง
อยู่ในเลสแหละกูว่า
ระวัง เออระวังดักตรงนี้แหละ
ไประวังซันมันจะเล่นนะถ้าอยู่พุ่มนั้นอะ มันเอาเลสไปแล้วชัวร์
Keep an eye on our might golem.
ไม่เอา ด้วยวะ มันอยู่พุ่มเลสแหละลิงอะ
The sparrow graces the pavilion with its presence.
ตังมันไม่ ขึ้นอะ
ไม่มีกูเปิดหมดแล้วนะอุ๊ย
นั่นไงหมี
Light as a cloud.
กูได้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  โอ้ยเหี้ยมึงจะกดล้างให้อยู่ไหนเนี่ย
Shut down.
มีมัน
ตายซะบักห่า
walk เว้ยไอเนี่ยเล่นเป็นคือถ้ามีคนเข้ามามันจะ
Dominating.
walk เพราะว่าถ้ามึงเข้าไปเช็คอะมันแค่วุบนึงถูกปะล่ะ
อุ้ยเสียดายเนี่ย
เฮ้ยซัน
Ascend.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ยังไม่กลับบ้านไปกันวะ
เหี้ยแล้วไอเจมมันค้างแล้วไอเจมมันค้างขนาดนั้น
Legendary.
โอเคนะเพื่อน
Double kill.
ลุยลุยลุย
Nice assist.
ซันเอาแม่งดิ
Your team has destroyed a tower.
ซันซันบังให้หน่อย
Ace.
หลอมหลอม
Legendary.
โอ้ย จริงเวเลสมันออกแทงตั้งแต่แรกก็จบแล้วว่า มึงออก ทำไมวะ damage ล้วนน่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงลิงปั๊มแม่ง8-0 7-0 บ้าปะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
นี่ โอ้โหเหลือเชื่อ
มวยแม่งเล่นดีแต่ไม่มีใครเล่นกับมวยไอ้เหี้ย
เออ ใช่ใช่มวยแม่งเล่นดีแต่แค่ไม่มีใครเล่นกับ เฮีย50 ดาวอ่ะ
งั้นกูไปสุทีมแล้วหรอก
ก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปแล้วกับทางด้านของ Enzo ป่าโอ้โหเกือบแพ้มาถึงตอนแรกลิงกดไป 7-0 คิดในใจแล้วเฮ้ยเอ้ยแม่งเล่นกูแน่แต่ก็พยายามยื้อจริงๆเห็นป่ะอย่างที่เจมบอกเลยเวเลสออกแทงอะตบลิงสบายเลยนะสู้ โอเมนก็ได้มึงไปออก damage ล้วนโอ้โหโดนลิงต้อมเป็นลูกเลย และอย่างหนึ่งแลนของอีกฝั่งหนึ่งเล่นดีจัดเลยดักโอ้โหดักเละเลยแต่ว่าทางด้านของ carry ฝั่งก็โดนล้วงค่อนข้างที่จะง่ายผมนี่ก็เป็นสกอร์นะ 906 นี่ครับผม damage ก็เกือบเยอะสุดสเลมเยอะกว่า 20,000 นะ Enzo เป็นตัวที่แบบว่ามันเป็นตัวที่ skill แรงอะ damage มันเลยค่อนข้างที่จะน้อยการที่ไปไล่ตีอะและอีกอย่างหนึ่งระยะตีมันค่อนข้างที่จะใกล้ส่วนใหญ่เป็น skill มากกว่า หนึ่ง ulti หนึ่ง ulti อะไรประมาณนี้ผมก็ประมาณนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่องของเจมด้วยนะผมก็อย่าลืมถ้าใครหาร้านเติมเกมถูกๆกันแนะนำเลยผมเติมเกม .com นี่ ก็ไปสามารถใช้สอยกันได้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ